พี่ดาขอโทษ
แป๊บนึง เรื่อง
นางเป็นคนบอกเอง
อ่ะล่าสุด เล่าหน่อยเมื่อกี้
โดนสุนัขกัดปาก
ยังไง
ยังไง
เมื่อกี้กำลังจะออกจากวงสัมภาษณ์ค่ะ
เออแล้วยังไงคะเกิดยังไงขึ้น
แล้วพี่ๆก็บอกว่าไปฉีดปากมาเหรอหนูก็เลยบอกเปล่าค่ะพี่หนูโดนหมากัดปาก
ไปทำอีท่าไหนอ่ะ
อ่ะ
ลูกสาวคนไหน
จังหวะนั้นคือยังไง
แพรนวลลูกรักของหนูค่ะหนูอุ้มเขาอยู่แล้วกำลังกอดเขาแบบรักมากพี่เต๋อเข้ามาแล้วเขามันห่วงหนูมั้งคะเข้ามาแล้วเหมือนจะมาแชร์ moment น่ะมันก็เลยงับปากล่างแล้วดึงออกไปอย่างเงี้ย
ไหลเลยไหมเลือดทะลุ ต้องเย็บไหม
มันแหมะแล้วพี่เต๋อเป็นคนกลัวเลือดใช่ไหมคะกำลังจะเข้ามาช่วยแฟนก็ อย่างเงี้ยแล้วหนูก็นั่งแบบโอ้เลือดไหลอ่ะ แล้วไม่ใช่อะไรนะมันแบบมันเขินอ่ะเพราะตอนที่ไปหาหมอค่ะ ใหม่ก็แบบ
ไม่กล้าบอกหมอเหรอ
เขาก็แบบคุณใหม่เป็นอะไรมาคะ หมากัดปากค่ะ แล้วเขาก็แบบ เหมือนเขาหลุดขำมาอันแรกอะแล้วใหม่ก็แบบพี่เต๋อไม่บอกแล้วเห็นไหมว่าใหม่ไม่อยากมาหาหมออะ แต่แบบขอบคุณมากค่ะคุณหมอจ่ายยาดีมากค่ะ
แล้วหมอต้อง
มันก็จะตุย
แล้วหมอต้องทำยังไงอะใหม่
ฉีดยากันอะไรให้ไหม
ๆคือใหม่ถามแม่ละค่ะคือหมาของใหม่เนี่ยเหมือนแบบฉีดทุกอย่างมาครบมากๆอะไรเงี้ยใหม่ก็เลยสบาย คือมันไม่ได้ลึกแบบเจาะเข้าไปนะคะแต่มันเหมือนกระชากหนังอะ
อ่า
เหมือนทุกคนปัก โหหน้าดูเจ็บมาก <laughs> มันเหมือนกระชากหนังอะค่ะเหมือนคนปาก แตกอะ อีเวนต์วันนี้ทุกคนก็จะเห็นใหม่แบบ
จะยิ้มไม่ค่อยได้เนาะปากเจอหน่อย
นี่มันผ่านมากี่วันแล้วใหม่
ดาวไปแล้ว
เมื่อวานอะ
เมื่อวานอันนี้ ช่วงนี้ก็งดอาหารที่เป็นเผ็ดๆร้อนๆเลยสิไม่ได้เลย
ไม่เลยค่ะ ไม่ก็มันเหมือนทุกคนก็บอกให้ใช้ชีวิตปกติอะไรเงี้ยแต่ใหม่จะตึงๆมันจะปริๆอะค่ะ
เรากินอะไรได้ไหมเม็ด
อ่า
แต่ก็รู้สึกว่าปากตุยๆก็ดีเหมือนกันนะคะสวยไหมคะ
เออ
สวยอยู่นะ ดูแบบเจอดี
เท่านั้นเลยค่ะ
ลูกรักทำเจ็บตัวครั้งแรกเลยไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้ แล้วต่อไปจะแหย่งไหมใหม่ในการที่จะ
พี่ได้ประเด็นแล้วนะ
เนี่ยแหละที่ต้องการ
หนูเกรงใจพี่ดาหนูเกรงใจพี่ดา
พี่ดาไปแล้ว
พี่ดากลับไปแล้ว
ไม่ได้ไปแล้ว
ลูกร้อนลูกร้อน
ถามอะไรต่อไหม
เออ
อย่าลืมไปเข้าตังค์อีกค่ะ
อ่ะอินเสิร์ตปากหน่อยดิ